อาหาร มื้อที่สองของการปฏิบัติธรรมวันที่สองนะคะ อะไรก็เอารวมใส่กันหมดเลย อันนี้ก็คือแกงหน่อไม้เนาะ ส้มผักบัวเนาะ ส้มโอ แตงโม ปลาทอด ข้าว ไรซ์เบอร์รี่ อ๋อ เดี๋ยว ส้มตำแล้วก็ เออ เดี๋ยว ส้มตำแล้วก็ไข่สองใบแล้วก็ป่นปลานะคะ อันนี้คืออาหารมื้อที่สองของการปฏิบัติธรรมค่ะ ส่วนชามของคนอื่นเขาก็มีแบบนู้นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนชุดกินข้าวก่อน เพราะว่าชุดขาวห้ามกินข้าวเดี๋ยวมันเลอะนะคะ สาวตุ้มก็จะเปลี่ยนชุดนะคะ
มาเอาถั่วเขียวน้ำ
อ่า ต้อยกระบอกนั้นมาต้อยกระบอกน้ำปลาหวาน
ทิบเขามาเขาฮ้อนน้ำ <laughs> โอ้มันยังเย็นเอาใส่ของหวาน
มื้ออาหารมื้อที่สี่ค่ะ มีหลายอย่างกินรวมกันอยู่ในนี้เลย อันนี้คือของหวาน
ต้องก่อนนุ่มต้องกองเงินละแม่
อู้มีปลาทูด้วย
เออเอาเลย
จองหัว
เออไปเลย
<laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย สาวตุ่มนี่อเนกประสงค์จังเลย
บ่มีเวลาหายใจ
เป็นคุณหมอป่วยเมื่อเช้านี่ก็จักรยานล้มโจมขึ้นแอวรถสิหัก บาดนี้เพิ่นให้ถอนผมงอกให้นี่แม่ซี่พี่เลี้ยง ถอนผมงอกให้ ให้หาเฮา ถอนงอกให้แม่ซี่ก่อนพี่น้อง เพิ่นละว่าให้ถอนเส้นสั้นว่าซั่น เอามือเป่าถอน ต้องใช้ความสามารถพิเศษเด้ เส้นยาวเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไว้เป็นไฮไลท์ว่าซั่น สาวตุ้มก็สิถอนเส้นสั้นเส้นยาวบ่สนแล้ว
ไม่เห็นตัวมันเลย
มันออกบ่ได้ดอกเด้เฮ็ดจั่งใด แทนที่สิได้พักผ่อนเด้ มาถอนผมงอกให้แม่ชีอีก เออ มือเป่าถอนบ่ได้ก็สิเอาปากแล้วกัดเอา แถเอาเลยพี่น้อง
บอกลิ้นก็อีก
เอาอีหลีนี่แล้วมัน มันสั่นเว้ย กัดก็ยังบ่ได้นะเขียวนะ
เอา
บ่มีบ่มีแหนบไหมพี่น้องสาวตุ้มเอาปากกัดเอาแม่แม่ชีสาวตุ้มบ่ร้ายไม่ร้ายทำคลิป
มึงไหลเวีย มึงไหล โอ้บอก
อืม
โอ้กูหวังบอกลิ้น
บ่แล้วบ่ บ่หลายตัวคันอยู่พี่ออนไลน์ กัดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ออกหาเส้นก็สร้างแล้วไม่อยากมาใส่เนี่ยแหนบบ่มี โอ้ย ดึงต้มดึงตัวไปสั่นละพี่น้องเอ้ย ลอยผู้เฒ่านอน จม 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 หิวข้าวที่ละมาเช้านี่อาจารย์เพิ่นเทศถึง กับแปดใส่เบาบอกเบาหวานเด้เพิ่นตาลาย ย่างลบไปลบมาลบมาลบไปทำท่าอย่าเข้าหน้าแซงหมู่นะพี่น้อง <laughs> เพิ่นมาที่หลังหมู่แบบเพิ่นอยากอยู่ทางหน้าหมู่ก็วิ่ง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 เพิ่นว่า หิวเลยนี่น้ำตาลคืนน้ำตาลคืนเพิ่นว่า ก็เลยถอยให้เขา ย่างออกมาย่างออกมาบาดไม่
สี่โมงแล้ว เสือกูหิวจังไหนเนาะ
ไม่ออกคนนึงปั่นจักรยานมาวัดเนาะพี่น้องเพิ่นเป็นโรคอัน อ่อนเปียเสียขานะ ย่างบ่แข็งบาดพาจักรยานล้มอึกโลด บ่เจ็บบ่เจ็บเพิ่นว่าเฮ้ยแล้วเบิ่งลูกก็บ่ขึ้น <laughs> บาดนี้ก็ ซุ่มเมซี่พี่เลี้ยงก็เจ็บแข้งเจ็บขาเด้ ยาอาจารย์ตุ่มแตงมากินเจ้าของล่ะ
ไม่จังท้องเสียขี้แตกว่าติ
บ่จักขี้แตกบ่จักเจ็บแข้งเจ็บขาปวดหัวตัวร้อน ห่วย ให้เพิ่นไปเบิดเลยเด้ยาเจ้าของเจ็บไปหากินใหม่บัด ปีหน้าปีรุ่นพุ่นล่ะสิ เอาไม้เพิ่นอยู่พอได้บุญ เอามาแต่ใส่ยาบัดติ แล้วตุกก็ไปขอใบสั่งยาหมอแล้วเนาะมาก็แต่ว่าก็เอามาปัวเจ้าของล่ะว่ามาเตรียมให้เจ้าของ
ข้างเลยวะ
แต่ว่ามันบ่เป็นแล้วก็เลย สั่งได้เพิ่นว่าเอียงทางพุ่นทางปีคางนี่บานี่ว่าซั่น <laughs> เอ้ยแกบุญเมื่อตอนละพี่น้องเอ้ย เศร้า เอฟ ซี สาวตุ่มมันจะแย่มาเอาบุญเด้อ ล้างถ้วยล้างบวงติดต่อกันสามมื้อแล้วพี่น้อง
อืมสิได้มาอีกอยู่มึงเฮ็ดบุญไว้
เอาน้ำมา ล้างไปเอาข้าวต้มเนี่ยมาเจ้า มาสู่เพิ่นกินตะ ม่วนม่วนเข้าปฏิบัติธรรม
โอ้แพงบ่แม่นยายนวลบ่
ท่องบ่ได้จักคำดอกแต่ว่ากะทูไทยไป ม่วนไป
ม่วนอยู่บ่ล่ะ
โอ้ยคันมีถอนแหนบบ่นี่สิม่วนคัก ถอนบ่มีแหนบเนาะบ่ได้แต่งมา
ยายตุ้ม
หืม
มึงม่วนอยู่บ่ล่ะมึงมาเฮ็ดอืม
ม่วนตะม่วนตะ
มีความสุขแม่นบ่เออ
อืมบ่ได้ทุกข์หัวใจเด้อล่ะ
เออ
บ่ได้ว่าสิห่วงลูกห่วงเต้าเด้อล่ะเขาก็บ่ได้
คันมาวัดมันเป็นจั่งซี้วะเฮ้ย
เขาก็บ่ได้มากวนเด้อล่ะ
เข้าวัดบ่มีห่วงคือกูนี่กูบ่ได้ห่วงจักแม่นเรือนชานยามกูมาวัด
มันถึงว่าละพูดถึงว่าคนเฮาน่ะถ้าเฮามาบ่ได้นี่คือเฮาห่วง แต่ว่าคันเฮามาแล้วมีห่วงอย่ามาแต่ว่าคันโซสิมาคือกูตะกี้มึงก็บ่เห็นว่ากูห่วงลูกว่าซั่น
อืมแม่
ว้าวคักห่วงลูกเดี๋ยวนี้ก็ปล่อยได้นี่เห็นบ่มีแต่น้องพิมพ์โทรมาถามข่าวมื้อแรกก่อนตัว
เข้าใจ อันเย็นนี่มีแต่ลูกห่วงแม่
อืม
แม่นบ่
อืม
แต่กี้แม่ห่วงลูก
แล้วก็บ่โทรมาลำไรน้องพิมพ์
บัดนี้ลูกห่วงแม่
มึงได้ยินเสียงโทรศัพท์กูติงติงแตงแตงบ่บ่มีเปิดไว้ตลอด
บ่ โอ้แต่กูกับลูกกูกูยังบ่ฮู้ซา มาก็แล้วไปเด้
เธอ อืม
เขาบ่ฮู้ซากูบ่ฮู้ซาเด้ปานใดเด้
เธอบ่ได้ เธอบ่มาบุญได้นะเธอบ่ยุ่งนะ
อืม
สันดอกพี่น้อง ถอนหัวงอกให้แม่ให้แม่ซี่สาวตุ่มบ่ใส่เสื้อใส่แพรเด้เพราะว่าอาบน้ำเขาก็มาเนาะก็เลย วันก็มาถอนหัวงอกเห็นบ่ เอามาทายเจ้าของเด็กหัวงอกคน ตอนนี้ขอบคุณที่เขามาเบิ่งสาวตุ่มถอนหัวงอกเนาะพี่น้อง <laughs> พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง